Good afternoon, everybody. สวัสดีตอนบ่ายจากอเมริกานะคะ ทางนี้ตอนบ่ายทางโน้นก็คงจะเที่ยงคืนนะตอนนี้นะที่เมืองไทยก็คงจะเที่ยงคืนนะคะ ถ้าใครยังไม่นอนก็เข้ามาคุยกันทักทายกันนะจ๊ะ ทุกคน เพิ่งเลิกโบสถ์ค่ะ เพิ่งเลิกโบสถ์ก็กำลังขับรถกลับบ้าน วันนี้มีขายของที่ตลาดนัดนะคะ วันนี้มีขายของที่ตลาดนัด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยกลับเร็ว บ่ายโมงแล้ว ไปถึงก็ต้องดูแลคุณสาเสร็จแล้วก็ต้องขนของขึ้นรถ ขนของขึ้นรถเพื่อที่จะไปขายของ สวยตาโลยมากไม่ได้นอน ไม่ได้นอนเลยได้งีบ5 นาที5 นาทีจริงๆเนี่ยได้งีบ5 นาทีจริงๆวันนี้ ทุกครั้งที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในมีความสุขล้น บอกฉันสวัสดีนะคะ เบื้องบนให้ฉันถวายตัว สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงตา หมดใจ หมดใจเรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างเสียงแหบแฮะ <coughs> ทุกครั้งที่ฉันเฝ้าภาวนา สวัสดีนะคะ ทำไมเสียงอีฉันเซ็กซี่ยังเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังร้องเพลงนำนมัสการอยู่เลย พอเสร็จภารกิจปุ๊บเสียงเข้าโหมดเซ็กซี่ เสียงเข้าโหมดเซ็กซี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ Good afternoon from the United States. สวัสดีตอนบ่ายจากอเมริกานะคะ ทางบ้านเราก็คงจะประมาณเที่ยงคืนเนาะ ใครยังไม่นอนก็เข้ามาทักทายกันเนาะ พูดคุยกันนะคะ ดิฉันก็กำลังขับรถกลับบ้านค่ะ เพิ่งเลิกโบสถ์นะคะ I just finished from church, so now I'm drive home because I have to go selling thing, selling food at the fair market. Eric, how you doing? Long time no see. Are you okay? Hello, hello. Joshua, I'm sorry, I cannot read properly <laughs> because I'm driving. But I'm glad that you're here. Thank you so, so, so much for tuning in. I just finished from church and driving home. And next station I have to go selling food at the fair market. So I just live for short periods of time while I'm driving to say hi to all of you, because I didn't streaming live so often for this channel. I have other channel that is the cooking channel. So that channel I streaming every day, but cannot tell the exact time, depend on I'm cook. So I'm streaming where I'm cooking. Hola, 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 hola. Oh, really strong, strong sun. Me. <laughs> Hello, everybody. Just want to say hi.
I just finished from church. Today I was a leader, singer leader. And then driving home now. Silent night, holy night. I feel the greatest love from you, Lord. The love reaches my heart. Love today, tomorrow, and forever. The love that was away a tear. ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Good afternoon from the United States. สวัสดีตอนบ่ายจากอเมริกานะคะ ทางบ้านเราก็คงจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เนาะ ถ้าใครยังไม่นอนมาทักทายกันหน่อย อัปเดตชีวิตกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างทางบ้านเรา ดูแต่ข่าว โอ้ย ทางอีสานก็ยังไม่จบไม่สิ้น กับบ้านข้างๆ หัวจะปวดรายวัน หัวจะปวดรายวันกับบ้านข้างๆ ทางอีสานก็ได้ ทางเหนือก็โอ้ น่าเอ็นดู น้ำทะลักถล่มทลาย ภาคกลางก็นึกว่าจะรอด แผ่นดินยุบเสียได้ แต่ขอบคุณพระเจ้านะ ไม่ได้ยินข่าวว่ามีใครได้รับบาดเจ็บ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหมคะ ทุกคนปลอดภัยเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ พี่น้องทางบ้านทางเมืองไทยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเมืองไทยจะสาหัสสากรรจ์จริงๆ ข้าศึกรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าศึกตัวเป็นๆ หรือจะเป็นข้าศึกธรรมชาติ ไอ้ข้าศึกตัวเป็นๆ แล้วยังพอควบคุมสถานการณ์ พอแก้ไขใดๆ ได้ แต่ข้าศึกด้านธรรมชาติ ภัยพิบัติธรรมชาตินี่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไงเสียก็ขอทุกคนปลอดภัยนะคะ โอ้ย โอ้ย สาย วันนี้ไม่ได้นอนเลย อิฉันไม่ได้นอนเลย แสบตามาก ถ้าไม่ได้นอนนี่ตาจะล้านะ หนังตา ตาจะล้ามาก ยิ่งเจอแสงจ้าๆ แบบนี้นะ โอ้ย ปวดตาแสบตาเป็นอย่างยิ่งนะคะ กลายเป็นคนแพ้แสงอย่างรุนแรงไปเลยทีเดียว ก็เลยต้องใส่แว่นตากันแดด โอเค โอ้ย โอเค ถึงบ้านแล้วนะทุกคน โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกเลิฟนะ ก็จะมาไลฟ์ทักทายกันประมาณนี้แหละค่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องรีบไปขนของมาใส่รถไปขายของต่อ ชีวิตแม่ค้า เดี๋ยวถ้ามีเวลา ถ้ามีโอกาส มีเวลานะ ถ้าลูกค้าไม่เยอะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไลฟ์ในตลาดให้ดูนะ แต่ถ้ายุ่งก็ไม่ได้ไลฟ์ <laughs> โอ้ย ง่วงจริงง่วงจัง ไม่ได้นอนเลยวันเนี้ย ได้งีบแค่ 5 นาทีเอง ลิ้นเลิ้นไม่รู้รสแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคจ้า ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย See you, see you guys.